เอาเต็นท์ปลิวนะครับตอนนี้ ลมแรงมากครับ ต้องเอาคนนั่งในเต็นท์นะครับ เพื่อไม่ให้เต็นท์ปลิว ถึงว่าไม่มีใครนอนตรงนี้เลย
Oh no!
ง่ายๆ ไม่ใช่เรา
ทุลักทุเลนะครับตอนนี้ อุ๊ย ปลิวแน่นอนไม่ได้นอนแน่
Okay.
เอาพี่ไก่ พี่ไก่เรานอนไม่ต้องกางเต็นท์เลยไหม เปิดดูดาว
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่เมื่อคืน เรากางตรงนี้นะ นู่นนะ ไม่ไหว ต้องรื้อ ยังไงครับ
ครับ
เดินดูเลยครับเนี่ย
เดินดูว่า
<laughs>
เขาอยู่ดีมีสุขกันอยู่ไหม ฝั่งทางนู้นนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ ประทับใจไหมครับครั้งแร
เป็นทริปที่
กประทับใจไหมครับ เลือกวันได้เหมาะจริง
อื้อหือ
นี่ พยากรณ์อากาศบอกว่า อุณหภูมิ 17 องศาความเร็วลม 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในความเป็นจริงเป็นไง
ผมว่านี่มันน้องๆพายุเลยนะครับ
ผมว่าเกิน120 กิโลเมตร
โอ้
<laughs> ตอนเนี้ย
ทั้งเสียงลมเอ่ยทั้งเสียงหมีคำรามเอ่ย
โอ้
ไม่รู้อะไร ตีกันไปหมดเลยลมก็แรงแต่ก็ยังได้ยินเสียงกรนนะครับ ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกันดีกว่า ไปลองไปดู
มีคนจะไปพายเรือแล้วนะครับ
ฟังจากเสียงลมที่เข้ามาในนี้ก็โอ้โห นั่นแหละ
ผมได้ชื่อทริปแล้วครับ วังบอนนอนระทึก
จริง
ระทึกจริงๆครับ คนเต็นท์จะอยู่ไหม
ๆจะอยู่รอดหรือเปล่า
ภาวนาอีกแล้วครับเมื่อไหร่มันจะเช้า
นอนลุ้นกันนะโห
ปวดคอเลยอะ
นอนเก่งว่าเต็นท์มันจะ หลุดไปเปล่า
ดึงไว้เลยอะเมื่อคืนเนี้ยโอ้ ยอด
ความเร็วเท่าไหร่นะ50 น็อต
ทรมานลมกับทรมานฝนนั่นแหละ